สวัสดีจ้าพี่น้อง ตั้งกล้องไว้สูงๆ มันสิได้แนมเห็นเนาะ <laughs> มาเบิ่งน้องงัว เดี๋ยว Mae Na สิแพ็คน้องงัว <laughs> เอาอันนี้ออกก่อน อันนี้น้องงัวจ้ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว อ่างเอาเทอัน เพราะน้องงัวมันสิมีผงเยี่ยวนำเนาะ นี่ไหม อันนี้น้อง โอ้ย น้องนี่ประมาณ 10 กว่าโลเนาะพี่น้อง นี่เด้อ น้องงัวงามงาม อัน พิกัดเดนมาร์กเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้ ติดต่อได้ แต่ว่าอันส่งออกนอกประเทศอาจสิบ่ผ่านเนาะ ถ้ามาเที่ยวเดนมาร์ก ถ้าใครอยากได้จะค่อยสั่งเอา เนี่ย น้องงัว แถวเดนมาร์ก คือเป็นเฮา เนี่ย ถ้าคือเป็นเฮา ลูกเขยอยู่คือเป็นเฮาเนาะ ลูกเขยกับหลาน เพราะว่าน้องงัวสะอาดสะอาด บ่มีดินมีทรายนะ รับรอง 100% ไหม เดี๋ยวหาครกขีดกรีดก่อน Mae Na ขายด้วยจ้า น้องงัว เครื่องในงัว พิกัดคือเป็นเฮา อองเดนมาร์กนี่ล่ะ ฟังได้ มีน่องงัว มีหนังงัว เครื่องในงัวเนาะ เบิ่งนี่ อันสิแพ็คใส่ถุงไว้ งามงามน้องงัว เบิ่งดูพุ่น เบิ่งบักไข่สา ไข่สาใหญ่ขนาดพี่น้อง อันนี้บ่มีดินมีทรายเด้อ น้องงัวนะคะ ใครอยากได้ ไม่มีทราย ไม่มีดิน ไม่มีขี้วัวติด รับรอง 100% กินแล้วอร่อย ถ้าทางคือเป็นเฮาเนาะ อันเดี๋ยวสิเอาไปส่งให้ทางอยู่คือเป็นเฮาแหม ให้ไปรับเอาอยู่หม่องจุดหนึ่งเห็นไหม พุ่นน่ะ เบิ่งพุ่น ใหญ่บ่พี่น้อง บักไข่สาพุ่น กำเต็มกำมือเลย นี่ เพราะว่าอันน้องงัวเพิ่นก็สิมีผงเยี่ยวอิหยังก็ต้องเอามาใส่อ่างให้มันไหลลงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นงานใหญ่งานที่ยุ่งยาก ปาดหม่องนี้ให้น้ำมันไหลลงหม่องนี้ก่อน ค่อยไปแพ็คใส่ถุง บ้านเฮาหากินยากเนาะ นี่ แต่ว่ามันกะ งัวมันบ่ได้มีทุกโตเนาะ น่องงัวแหม เดนมาร์กมันก็มีอยู่ บางหม่องมันก็มีขี้ดินขี้ทราย แม่นบ่พี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่งไปเอามามื้อนี้ เฮ็ดใส่ตู้แข็งไว้ บางเทื่อสิมีลูกค้ามารับ บาง มารับไปหลายๆ เนาะ เพิ่นก็ไปขายต่อ เฮาก็ขายส่งให้เพิ่นจั่งซี้ เบิ่งนี่ ตัดน้ำตัดเหนียวมันออกให้หมด โอ้ ประมาณ 15 โลนะน่องนี่นะ นี่ ใหญ่อีหลี โอ้ เลือดเด้อพี่น้อง อัน ผู้ใดเบิ่งบ่ได้อย่าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามัน น่องงัวนี่มันต้องมีเลือดมีหยังเนาะ เฮาเฮ็ดเครื่องในเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ อันนี้น่องนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดนี่ ได้มาสองอัน เฮ็ดอันนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ น่องงัว ปาดส่วนเกินมันถิ่ม เบิ่งใหญ่ขนาดพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย น่องงัวเท่ากับน่องช้างเอาโลด <laughs> เบิ่งสิ บักไข่สา ลูกเป็นโปดเอ็ดเปดทั้ง แล้วเบิ่งใกล้ๆ นะ โอ้ย นี่เปิดน้ำล้างมือก่อน ล้างแต่เลือดมันออกข้างนอก เฮ็ดอันเป็นแพ็คเป็นกิโลกิโลกับแพ็คใส่ถุงอะเนาะ เบิ่งบักไข่สาใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง กำกับบ่หุ้ม พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ พุ้น กำบักไข่สา <laughs> ตัวเดียวอันเดียวก็มีเด้อ เนื้องัว อันหนังงัว ตีนงัวก็มี จะเบิ่งดี โอ้ งาน รู้สึกว่างานมันใหญ่แหน่จักหน่อย งานมันต้องค่อยๆ เฮ็ดเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว เบิ่งสิให้เบิ่งดีเด้บัดนี้ ดีงัว จะเบิ่งดีงัวนำเด้อนี่ ได้มาเป็นถังพุ้นน่ะ เบิ่งนี่ อันนี้นี่ อันนี้พุงดีงัวเด้นี่พี่น้อง ดีงัวนี่ ได้มาสดๆ แต่มื้อนี้ดีงามงาม มีแต่อันเดียวงามๆ นี่ นี่อันใหญ่ๆ งามๆ เดี๋ยว เอาดีใส่ถุงก่อน เดี๋ยวสิมีกินเนาะ เอาแพ็คใส่ถุง อุ๊ย แพ็คใส่ถุงใส่ไว้ แล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ เป็นถุงๆ เอา เพราะว่าตู้เย็นบ่ เดี๋ยวบ่มีที่สิแช่ อาการอัน เฮาอายุหลายมาแล้วเนาะ กินหยังก็พลอยแต่สิผิดสำแดงอยู่เรื่อยเลยพี่น้อง เพราะว่าวัยทองก็บ่หมด บ่เป็นจักเทื่อ <laughs> วันนี้ก็ฮอร์โมนก็บ่มีเนาะ กินอีหยังจากเฮาเคยกินกับกะผิดอยู่เรื่อยแล้วพี่น้อง มันมีทั้งตับทั้งหยังนำเนาะ นี่เอาไปเมืองไทย ก็เอาเก็บไว้หลายๆ อันขายนำเด้อพี่น้อง แต่ว่า Mae Na เก็บใส่ถุงไว้จั่งซี้เนาะ แพ็คเอาเมือเมืองไทยให้พี่น้องเฮาเนาะ เอาเคยเอาไปทุกปี แต่ปีนี้ตั้งแต่โควิดเนี่ย พูดถึงว่ามันได้อังเพราะหยัง เพราะว่าเฮาอยากเอาไปอยู่ แต่มันไปบ่ได้ ไปต้องไปกักโต ขนาดฉีดวัคซีนแล้ว ป๊าด ก็ตัดตับอีหยังนักหนา แต่มันใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตับเป็นกิโลพุ้น บ่อยากได้ตับเด้อ ได้ดี มันเฮ็ดต้มน้ำกาแฟไว้
Tak fordi du købte en malerrulle og ikke en pensel. Skat.
Hvorfor? Ingen pinde?
Ja, han har ingen pensel med heller.
Nå. Det er mig bare kun gulvlak. มาแล้ว
Ja, det er dig selv, der skal døje.
Jeg ved ikke, ikke?
Det er dig selv, der skal døje med det i morgen.
Ja, ja. Det har jeg, det er hver gang du plejer. ตับเป็นกิโลเอาออกเลยติดมาอย่างหลายพี่น้องมันหลายโพด
Har I forløst det?
Ja.
Hvad så?
For i hver så.
Men har du prøvet det der, hvor jeg sagde, hvor at køre lidt frem og tilbage? Og det hjalp heller ikke noget.
Jeg laver video.
Er det begge to, der hænger? Jo.
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้องคันผู้ใดจะได้น้องงัวได้ดีเด้อ
Okay. Og har du snakket med Alex?
จากเดนมาร์กแล้วจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้มีคืนรบกวน <laughs> พ่อบ้านเขามาสวัสดีค่ะ
Ja.